สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม Prapon เฟื่องฟูครับ ฝ่ายวิชาการของสมาคมส่งเสริมช่างท้องถิ่นไทยครับ คลิปนี้นะครับเรายังมาอยู่กันที่เรื่องนี้กันต่อนะครับ ก็คือเรื่องของแผนการทำงานนะครับ คลิปนี้บอกได้เลยนะครับ ทุกคนห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดนะครับ เพราะว่า จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะเพราะว่าทุกคนจะได้เห็นเรื่องของ โปรแกรมตัวช่วยนะครับในการจัดทำแผนการทำงานเป็นภาคปฏิบัติด้วย นะครับ ก็ ที่มานะครับก็คือมาจาก ประเด็นข้อสงสัยนะครับของหลายๆท่านนะครับ กับเรื่องของExcel นะครับของกรมบัญชีกลางนะครับที่มีเอาไว้ในเอกสารประกวดราคาหรือ e-bidding นะครับ ในระบบ EGP เพื่อให้ผู้ยื่นข้อเสนอได้ดาวน์โหลดนะครับเอาไปจัดทำแผนการทำงานนะครับตอนที่เขาได้ ถูกประกาศเป็นผู้ชนะแล้วก็มาเป็นคู่สัญญา นะครับในส่วนของสมาคมส่งเสริมช่างท้องถิ่นไทยนะครับเราก็ได้จัดทำโปรแกรมตัวช่วยขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็หลายคนก็ถามว่ามาว่ากันมันเป็นอย่างไรนะครับก็เราย้ำมันอยู่ตลอดจริงๆเราย้ำเรื่องนี้อยู่ตลอดนะครับว่าในส่วนของโปรแกรมนะครับ Excel ตัวช่วยในการทำงานนะครับ มันเป็นแค่เพียงตัวช่วยในการลดระยะเวลาการจัดทำแผนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ ความเข้าใจในการจัดทำแผนเพราะฉะนั้นนะครับในแนวทางของสมาคมเนี่ยเราจึงต้องมีเราเลยได้ทำโปรแกรมตัวช่วยเพื่อลดระยะเวลาเหมือนกับของกรมบัญชีกลางนั่นแหละนะครับแต่ของเราเนี่ยนะครับ มีให้เฉพาะในโครงการอบรมเท่านั้นนะครับก็คือฟรีในโครงการอบรมนะครับเราไม่ได้คิดจะขายอยู่แล้วครับนะครับเพราะว่าเราเน้นสร้างความเข้าใจมากกว่าการใช้โปรแกรมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ไปที่โครงการอบรมแล้วฟรีแล้วทุกคนเอาไปที่ทำงานก็ได้ลงเครื่องที่ทำงานแล้วใช้ด้วยแล้วสามารถที่จะพูดคุยกันอัปเดตนะครับอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับทุกคนจะได้เห็นนะครับว่ามีการเปรียบเทียบจริงๆไม่อยากเปรียบเทียบนะครับเพราะว่า โปรแกรมนะครับไม่ว่าจะเป็นของกรมบัญชีกลางหรือของสมาคมนะครับไม่ได้มีการเปรียบเทียบว่าอะไรดีไม่ดีนะครับแต่จะเป็นการให้ทุกคนได้เห็นว่าในการทำงานการใช้งานเนี่ยนะครับมันเป็นแบบไหนมันลดระยะเวลากันได้มากน้อยเพียงใดนะครับก็เดี๋ยวทุกคนไป ชมแล้วก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับไปชมกันเลยครับ ครับ ก็หลังจากที่ได้เกริ่นเอาไว้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะลองมาทำตัว แผนการทำงานนะครับด้วย2โปรแกรมเรียกโปรแกรมแล้วกันนะครับจะได้ง่ายนะครับด้วย2โปรแกรม Excel หรือ โปรแกรมที่เขียนเอาไว้นะครับของกรมบัญชีกลางนะครับก็คือ ไฟล์ Excel นะครับหรือไฟล์โปรแกรมที่อยู่ในประกาศ e-bidding นะครับ ก็อยู่ในเอกสารประกวดราคานะครับก็จะเป็น เอกสารที่ให้ผู้ยื่นข้อเสนอดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดเพราะฉะนั้นเมื่อผู้ยื่นข้อเสนอเนี่ยชนะการเสนอราคาเป็นคู่สัญญาเขาก็ต้องทำรายละเอียดแผนการทำงานมาให้ตรงกับที่ประกาศเอาไว้ใน e-bidding นะครับก็อาจจะอยู่ข้อ 1.9 1.8 ในประกาศก็แล้วแต่งานก่อสร้างงานซื้อหรืองานจ้างนะครับ และโปรแกรมที่2นะครับที่จะมาทำคู่กันนะครับก็ เรียกว่าไม่ได้เปรียบเทียบแล้วกันนะเอาเป็นทำคู่กันแล้วกันให้เห็นข้อแตกต่างนะครับก็คือโปรแกรมของสมาคมนะครับก็ เป็นแผนการทำงานเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ขออนุญาตนะครับแจ้งไว้ก่อนว่าผมนะครับได้ทำตัว บัญชีรายการก่อสร้างเอาไว้แล้วบัญชีปริมาณงานรายการก่อสร้างเอาไว้แล้วเพื่อให้ สะดวกนะครับต่อการกรอกข้อมูลนะครับก็เซลล์หรือคอลัมน์ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกันกับทั้ง2ตัวโปรแกรม2ตัวนะครับเพราะว่าหลักการก็คือ1จะต้องมีกลุ่มงานนะครับแล้วก็จะมีรายการก่อสร้างนะครับมีหน่วยมีปริมาณมีราคาต่อหน่วย นะครับเพื่อจะกรอกข้อมูลเข้าไป นะครับแต่ว่าไอ้เป็นเงินนะครับยอดเงินกับร้อยละเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่า เดี๋ยวโปรแกรมทั้ง2ตัวจะคำนวณมาให้นะครับแต่เนี่ยคือที่ทำไว้เพื่อ จะได้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบนะครับเอาเป็นว่า ทำไว้เพื่อง่ายนะครับต่อการ พิมพ์ข้อมูลแล้วกันได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับก็จะใช้วิธีคัดลอกลงไปเลยนะครับเพื่อความสะดวกนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับที่ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกเลยก็คือ เป็น แผนการทำงานนะครับของกรมบัญชีกลางนะครับก็จะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ เป็นไฟล์ Excel นะครับ ชื่อไฟล์ว่า Action Plan ของกรมบัญชีกลางนะครับก็รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็ติดมากับ เอกสารประกวดราคานะครับ e-bidding นะครับก็คือให้ผู้ยื่นข้อเสนอไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับก็ไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ในประกาศ e-bidding นะครับเพราะฉะนั้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับไฟล์เป็นแบบนี้นะครับก็จะมีชีตทั้งหมด3ชีตนะครับชีตนี้1นะครับหน้าตาแบบนี้ชีตที่2เป็นตัวอย่างวิธีการเขาเขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็ชีตที่3เป็นคำว่าตัวอย่างนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็ ถ้าถามผม นะครับ ตัวไหนใช้ง่ายสุดนะครับจริงๆตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันมีการปิดบังข้อความเพื่อให้ไปพิมพ์ออกนะครับเป็นช่องว่างๆนะครับผมขอใช้จากตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ทดลองนะครับ กรอกข้อมูลนะครับบัญชีปริมาณงานตามที่ได้เห็นตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ นะครับ นำมาใส่ในนี้นะครับแล้วผมก็ จะต้องแก้ไขร้อยละอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในนี้มันมีแค่ 4-5 รายการเอง ต้องเพิ่มมา10 กว่ารายการนะครับก็จะต้องใส่ร้อยละใหม่ นะครับหลังจากนั้นก็ ไม่รู้ว่ามันจะคำนวณได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับแต่ถามผม เป็นไฟล์ Excel นะครับที่เขาทำตัวอย่างมาเฉพาะรายการที่มันมีเพราะฉะนั้นช่องไหนที่ไม่มีสูตรไม่ได้เขียนไว้แน่นอนนะครับก็ต้องมาแก้เอง นะครับแต่เดี๋ยวดูตัวอย่างแล้วกันนะครับก็เริ่มต้นนะครับไปลบทุกอย่างออกเลยนะครับผมขออนุญาตทีนี้ผมจะเร็วแล้วนะครับ จะเพิ่มความเร็วไปนะครับเพราะว่าจะได้ ไม่เสียเวลามากเพราะคลิปไม่ได้มีไว้ยาวมากนะครับจะได้รวดเร็วนะครับจะลองทำให้ดูเลยนะครับว่าถ้าเรารีบๆทำเนี่ยเราลบทุกอย่างออกเนี่ยเป็นยังไงนะครับลบไปเลยนะครับ ลบไปเลยตรงนี้มันเป็นสีก็แก้ไขเป็นสีขาวไปเลยนะครับโอเคตรงนี้แก้เป็นสีขาว แก้เป็นสีขาว นะครับ แก้ไปเลยตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แก้เป็นสีขาวไปเลย แก้ไปเลยนะครับร้อยละลบอยู่แล้วครับลบออกไปเลยนะครับ ลบออกอยู่แล้วครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับ เมื่อเนี่ยกราฟมันอยู่ข้างล่างแล้วแสดงว่าข้อมูลมันหายไปเพราะว่า เดี๋ยวเราจะแก้รายการแล้วก็ใส่ร้อยละใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่เราดูแล้วนะครับเดี๋ยวลบรายการทิ้งไปเลยนะครับ มันมีทั้งหมด7แถวโทษที13นะครับแต่เขาให้มา1 2 3 4 5 6เพิ่มอีก7แถวเพิ่มไปเลยครับเพิ่มไปเลย ขออนุญาตทำแบบเร็วๆแล้วกันนะครับเพิ่มไปเลย เพิ่มละให้พอดีนะครับ ตรงนี้มันเป็นสีขาวโอเคทำให้มันเป็นสีนี้ไว้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวค้างไว้แบบนี้นะครับก็ เดือนลืมไปเดือนเดือนตัวอย่างผมนะครับตัวอย่างผมมันก่อสร้างระยะเวลาก่อสร้าง4เดือนเพราะฉะนั้นผมต้องลบ4เดือนไปให้กลายเป็น4เดือนนะครับก็ลบ เดือนที่5 6 7 8ออกไปลบไปนะครับลบโอเคเอามาซูมดูกันนะครับโอเคตอนนี้มี3 4เดือน1 2 3 4แล้ว นะครับรายการนะครับรายการเดี๋ยวผมจะสวิตช์ไปที่ อีกไอตัวรายการก่อสร้างที่ผมทำไว้นะครับแล้วผมจะมาคัดลอกใส่ในนี้นะครับต้องขออภัยมันจะไม่เห็นหน้าจอนั้นนะครับเพราะว่าอัดทีละรายการหน้าจอนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะคัดลอกมาแล้วนะครับเพราะว่า ผมจะคัดลอกเฉพาะ นะครับเฉพาะ กลุ่มงานรายการหน่วยปริมาณแล้วก็ราคาต่อหน่วยของทุกรายการเลยนะครับกดคัดลอกนะครับ ในอีก แผ่นงานหนึ่งนะครับแล้วมาใส่ตรงนี้วางนะครับเป็นกลุ่มงานต้องวางตรงนี้นะครับ กลุ่มงานเพราะเราสร้างไว้แล้วให้มันตรงกันกลุ่มงานครับกลุ่มงานครับวาง ตัวแรกครับเกิดปัญหาแล้วครับเพราะว่ารายการช่องรายการที่เขาทำมาให้ครับมันแคบ นะครับมันแคบไปเราต้องเปิดให้มันกว้างกว่านี้ขยายขยายขยาย ขยายจนให้พ้นข้อความที่มันยาวสุดนะครับขยาย โอเคพอละ เอาทีนี้เอา นะครับ จำนวนเงินไม่มาต้องสร้างสูตรใหม่ โอเคแสดงว่าผมลบเยอะไปเปลี่ยนใหม่แล้วกันผมถอยหลังทำผิดถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง โอเคผมไม่ลบรายการพวกนี้แล้วกัน นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้คัดลอกสูตรมาได้นะครับเอาแค่นี้พอ นะครับผมเพิ่มแถวแล้วกัน <laughs> ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับพูดตรงๆก็เพิ่งมาทำนี่แหละนะครับ นะครับ เอาทีนี้คัดลอกคัดลอกคัดลอกเดี๋ยวขอสวิตช์หน้าจอไปคัดลอกกลุ่มงานนะครับมาใส่ในนี้นะครับโอเค คัดลอกอีกรอบหนึ่งนะครับ วางครับโอเคตัวเลขมาแต่ว่ามีปัญหาเพราะว่าช่องเป็นเงินเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นเพราะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องปรับคอลัมน์ให้มันอยู่ตรงกลาง นะครับขยาย ปรับคอลัมน์ให้อยู่ตรงกลาง ทีนี้ก็ขยายช่องรายการ นะครับขยายช่องรายการเอาทำไมไม่มา ขยายช่องรายการไปแล้ว เอาโอเค มาละหาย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 ละเอา ทีนี้คัดลอกสูตรเลยครับ คัดลอกสูตรอ้าว ยังไงเนี่ยแถวผมเหรอ ผมต้องเพิ่มกี่แถวเนี่ยอ๋อผมลบ เยอะไปนะครับโทษที ผมแทรกผิดนะครับ กลุ่มงานใช้ได้แล้วกันนะครับเอาเนี่ยปัญหาเนี่ยเอาผมเอาคัดลอกใหม่แล้วกัน นะครับคัดลอกใหม่แล้วกัน นะครับลบแถวนี้ออกไป เพราะว่าแถวนี้มันเป็นแถวซ้ำนะครับแถวซ้ำนะครับ ได้ไม่ต้องเขียนสูตรใหม่ได้ไม่ต้องเขียนสูตรใหม่นะโอเคนะครับเดี๋ยวแทรกแถวนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่ามันขาดไปเยอะเปล่า นะครับผิวทาง ไหลทางขาดไป2นะครับ ขาดไป2ไปสวิตช์ไป copy ตรงนี้มาใหม่นะครับ2กลุ่มงานเอามาใส่ เอามาใส่ เอามาใส่โอเค โอเคนะครับ ทีนี้ก็คัดลอกสูตรครับ คัดลอกสูตรคัดลอกสูตร คัดลอกสูตรทุกตัวเลย แถวนี้ไม่ได้ใช้แถวนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ โอเคคัดลอกสูตรนะครับ เช็คหน่อยว่าซ้ำถูกไหม J6 ถึง J15 มันถึง J17 เอาแก้ นะครับแก้ เอาแก้โอเค อันนี้ก็ถึง J17 เอาแก้นะครับ ทีนี้มาดูยอดเงินนะครับตรงกันนะครับยอดเงินก็คือ 2,030,000นะครับต้องการทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่ง2ตำแหน่งเพื่อให้ตรงกับตัวอย่างนะครับที่ดูเมื่อสักครู่นะครับ2ตำแหน่งครับโอเคมั่นใจว่าตรงแล้ว นะครับตัวนี้เป็น2ตำแหน่งจะได้เป็นจุด01โอเค นะครับตรงแล้วนะครับได้รายการแล้วนะครับ เราได้รายการอันนี้คือแผ่นงานของกรมบัญชีกลางนะครับเราได้รายการแล้วต่อไปครับเรามาใส่ร้อยละลบจำนวนเดือนลบจำนวนเดือน นะครับลบใหม่ลบใหม่พอเมื่อสักครู่เรา กดย้อนหลังไปนะครับอันดูไปนะครับลบจำนวนเดือนให้เหลือ4เดือนโอเคทีนี้ ร้อยละนะครับเราจะใส่ร้อยละแต่ว่าทุกคนไม่ต้องสนใจนะครับผมจะใส่ตามที่ ผมได้เห็นว่ามันสมควรที่จะเป็นแผนแบบนี้นะครับส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอย่างที่บอกว่าคลิปมันสั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู นะครับงานแรกนะครับผมใส่ 100% นะครับ ใส่100นะครับสำหรับ เดือนนี้เดือนแรกรายการที่2ผมใส่เดือนแรก100นะครับรายการที่3ทรายรองใต้ผิวทางคอนกรีตผมใส่ เดือนที่2กับเดือนที่3 40 60แล้วกันนะครับ นะครับ เดือน รายการต่อไปผมใส่ตามนี้40 60นะครับเทคอนกรีตเดือนที่2กับเดือนที่3หนักเดือนที่3เร่งนิดนึงเทคอนกรีตกับรอยต่อจะเหมือนกันเทคอนกรีตรอยต่อตามยาวมีนิดนึงใส่ตรงนี้100ไหลทางทำเดือนสุดท้ายใส่100นะครับวางท่อ PVC 8 นิ้วนะครับวางท่อ PVC 8 นิ้วผม มาใส่เดือนนี้ นะครับ100เดือนแรกนะครับวางก่อนเดือนแรก100น่าจะครบแล้วนะครับ นี่คือร้อยละที่ผมต้องใส่ นะครับทุกคนสังเกตไว้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปทำอีกโปรแกรมหนึ่ง นะครับทุกคนสังเกตว่าหนึ่งก็คือเราต้องมาปรับแก้รายการบัญชีปริมาณงานแถวสูตรอะไรต่างๆ2ก็คือลบสีอะไรต่างๆที่มันมีแล้วใส่ร้อยละตรงนี้ไม่ต้องกลัวเพราะมันไม่มีสูตรอยู่แล้ว นะครับหลังจากนั้นครับต้องมาเช็คที่นี่ครับนี่ สูตรมันอยู่นี่ครับ นะครับ อย่างตัวแรกนะครับถ้าเอาตาม นะครับสูตรที่ต้องใช้ก็คือจะเป็นตรงนี้ครับ 100% คูณด้วยค่างานตัวนี้ นะครับแล้วหาร100บวกด้วยตัวนี้คูณตัวนี้หารด้วย100บวกด้วยเดือนแรกนะครับตัวนี้คูณด้วยตัวนี้หารด้วย100เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเขียนสูตร นะครับทุกคนต้องเขียนสูตร นะครับต้องเขียนสูตรใหม่เพราะว่าเขามีแต่ตัวนี้อย่างเดียวเพราะอะไรครับเพราะว่าตามตัวอย่างอ่ะมันมีช่องไหนมันมีสูตรอยู่แล้วมันก็จะมาเพราะฉะนั้นตัวนี้มันถึงไม่มาเพราะต้องเขียนเองทั้งหมด นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควร นะครับต้องเขียนเองทั้งหมดใช้เวลาพอสมควรแต่เมื่อเขียนเสร็จแล้ว นะครับก็ ตัวแผนตัวนี้ก็จะวิ่งขึ้นมานะครับก็จะเด้งขึ้น นะครับก็จะเด้งขึ้น หรือ เราจะหลอกนะสมมุติว่า เราเขียนสูตรเสร็จแล้วนะครับนี่ผมให้ดูตัวอย่าง นะครับให้ดูสูตรแล้วสมมุติตัวนี้ 5% อย่างเงี้ย 5% นะครับ มันจะขึ้นมาแล้ว มันจะขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องมาปรับแก้ นะครับปรับแก้กันอีกทีนึงนะครับแต่สูตรเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะในนี้นะแต่ผมกำลังบอกว่าทุกคนต้องเขียนสูตรตรงนี้ก่อนนะครับ กดย้อนหลังไปนะครับ ให้กราฟมันนอนเหมือนเดิม นะครับ โอเค นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ทุกคนต้องเขียนสูตรใหม่ทุกช่อง นะครับเอารายการร้อยละคูณด้วยจำนวนเงิน นะครับของแต่ละรายการแล้วก็แต่ละเดือนนะครับแต่ละเดือนแต่ละเดือน นะครับ ผมขออนุญาตเขียนเฉพาะตัวนี้ให้แล้วกัน นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคลิปมันสั้นครับ นะครับคลิปมันสั้นจริงๆนะครับ100นะครับ100ก็ตัวนี้มาจาก1 M6 A J6 คูณ หารด้วย100โอเคมาแล้วมันมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขียนต่อเลยนะครับบวกด้วย ตัวนี้นะครับ M7 นะครับ คูณกับ J7 นะครับหารด้วย100วงเล็บปิดนะครับ บวก เล็บเปิดนะครับ ตัวนี้ M อะไรเนี่ย17นะครับ คูณด้วย J17 หาร100นะครับวงเล็บปิด เธอมาแล้วครับมาแล้วครับทศนิยม2ตำแหน่งถ้าอยากได้อัน1 2นะครับ มันจะมาละนะครับ เนี่ย นะครับเท่ากับว่าตรงกับ ตัวบัญชีปริมาณงานนะครับ ที่เราทำเอาไว้นะครับพอดีผมสวิตช์หน้าจอให้ไปทุกคนก็จะไม่เห็นแต่ผมจะบอกว่าตรงละ นะครับเพราะฉะนั้นรายการนี้ตรง ส่วนรายการนี้นะครับ ถ้ารายการมันเยอะอย่างเงี้ยต้องเขียนสูตรไปเรื่อยๆครับ นะครับทำวงเล็บผูกกันแบบเนี้ย นะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆทุกคนต้องเขียนเอง นะครับทุกคนต้องเขียนเองเพราะฉะนั้นทำได้ครับ นะครับเมื่อเขียนตรงนี้เสร็จเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องมารีเช็คดูนะครับแต่ผมเชื่อว่า แผนขึ้นให้ นะครับแผนขึ้นให้แน่นอนของกรมบัญชีกลางนะครับแต่ว่าผมขอหยุดไว้เท่านี้เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยผ่านไป13นาทีแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ต้องค่อยๆไล่เขียนไปส่วนเรื่องความเข้าใจนั้นค่อยว่ากันนะแต่นี่พูดถึงสูตรก่อนวิธีการแก้ นะครับเอาเป็นว่าทุกคนถ้าทุกคนเข้าใจแล้วกลับมาแก้อย่างเงี้ยจะใช้เวลาประมาณนี้ได้เท่านี้ นะครับทีนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับไปดูนะครับรายการก่อสร้างที่ตัวอย่างเนี้ยเอามาใส่ในโปรแกรมของสมาคมว่าเป็นแบบไหน นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าโปรแกรมของสมาคมเป็นแบบไหนครับ นี่ครับนี่คือ หน้าตาโปรแกรมของสมาคมนะครับหน้าตาของโปรแกรมแผนการทำงานของสมาคมนะครับไม่ต้องสนใจครับนะครับว่า เมนูเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับไม่ต้องมาเรียนรู้เพราะผมจะแค่ทำให้ดูว่าเดี๋ยวผมจะเอารายการก่อสร้างนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับไอ้13 กว่ารายการนะครับเอามาใส่ในโปรแกรมนะครับดูว่ามันจะต้องแก้ไขอะไรไหมหรือใช้เวลาแบบไหนนะครับเพื่อเปรียบเทียบเอาแล้วกันใช้คำว่าเปรียบเทียบแล้วกันนะครับอ่ะสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเข้าเมนูตามที่ผมเข้าใจเลยนะครับแต่ว่าถ้าทำขั้นตอนไหนผมจะบอกทุกคนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ ผมก็เข้ามากรอกข้อมูลถ้าเป็นโปรแกรมของสมาคมนะครับมันจะเป็นกรอกเฉพาะช่องสีขาว นะครับช่องสีขาวเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกเลยนะครับปรับจำนวนเดือน ปรับจำนวนเดือนก่อนนะครับ เข้าตรงไหนผมไม่ได้บอกนะครับแต่ให้รู้ว่าปรับจำนวนเดือนเพื่อให้มันเหลือ4เดือนนะครับเพราะว่า รายการก่อสร้างเราเนี่ยนะครับ เราตั้งไว้4เดือนนะครับ4เดือนนะครับกดตกลงนะครับ มันก็จะหดมาเหลือ4เดือนโอเคถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะคัดลอกรายการนะครับกลุ่มงานรายการหน่วยปริมาณ นะครับราคาต่อหน่วยตามที่ตัวอย่างทำมาให้ใส่ในนี้นะครับแล้วมาดูว่าต้องแก้อะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นะครับผมตอนนี้ผมสวิตช์หน้าจอมาที่ แผ่นงานตัวอย่างรายการแล้วนะครับ นะครับผมมาวางนะครับวางที่ ตัวเซลล์แรกนะครับ ช่องว่างนะครับแล้วกดวางนะครับมาแล้วครับ นะครับมาดูนะครับเนี่ยเทียบกันนะครับตรงนะครับยอด 2,030,000นะครับตรงนะครับตรงนะครับตรงกับตัวของ รายการตัวอย่างตรงกับของกรมบัญชีกลางนะครับเพราะฉะนั้นตรงรีเช็คและตรงโอเคเรื่องบัญชีปริมาณงานไม่มีปัญหา นะครับไม่ต้องแก้อะไรไม่ต้องปรับแถวปรับอะไรเพราะมันยืดหดได้นะครับ มาถึงตรงนี้ครับร้อยละร้อยละก็ นะครับตั้งไว้แล้ว4เดือนก็ใส่ตามที่เมื่อสักครู่เลยนะครับสีตรงนี้มันก็ขึ้นอัตโนมัตินะครับขึ้นมาให้เลย นะครับไม่ต้องไประบายสีอะไรเพิ่มให้นะครับเพราะว่ากลุ่มงานเนี่ยนะครับเมื่อ กรมบัญชีกลางให้แยกเป็นกลุ่มงานนะครับเมื่อเราตั้งเป็นกลุ่มงานเนี่ยตรงกลุ่มงานเนี่ยโปรแกรมของสมาคมก็จะเป็นสีให้เลย นะครับไม่ต้องมาแก้ไฟล์ Excel อะไรทั้งนั้นนะครับ มาใส่ร้อยละกันครับนะครับเดือนแรกตามนี้เลยนะครับ100ตรงนี้ก็100นะครับ ตรงนี้40 60นะครับ ทรายรองใต้ผิวทางตามตัวอย่างเลยนะครับเหมือนกันเลยแต่ผมสวิตช์หน้าจอไปทุกคนจะไม่เห็นของกรมบัญชีกลางนะครับแต่เมื่อสักครู่ดูแล้ว นะครับสังเกตเอาแล้วกันจำเอาแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ ร้อยละเหมือนกันเลยครับทำให้เหมือนกันนะครับ100นะครับ คือใช้เวลาผมจะเทียบเวลาแล้วกันนะครับเทียบเวลาแล้วกันนะครับ100ตรงนี้นะครับไอตัวท่อนะครับท่ออยู่เดือนแรก100จบแล้วครับ นะครับกรอกเข้านี้ครับแผนการทำงานเสร็จแล้วกดสร้างรายงานครับ ถ้าเปิด Excel คาไว้เยอะเนี่ยมันอาจจะหมุนนานนิดนึงนะครับแต่มานะครับถ้าครั้งที่2ก็จะเร็วขึ้นนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับนี่รันมาแล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นเท่านี้ครับ นะครับเท่านี้ ออกมาแล้วครับเป็นบัญชีปริมาณงาน นะครับเป็นร้อยละที่ระบุเอาไว้ในแต่ละเดือนแต่ละ ร้อยละที่เรากำหนดนะครับเดี๋ยว คือคำอธิบายค่อยว่ากันนะครับแล้วก็ตัวเลขนะครับตามตารางทั้งหมดมานะครับแผนการทำงานเส้นเดียวนะครับมีเส้นเดียวนะครับ เราถึงของกรมบัญชีกลางเราถึงต้องลบอีกหนึ่งเส้นออกไปให้มันเหลือแค่เส้นเดียว นะครับแผนการทำงาน นะครับมีแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้น สั่งพิมพ์ได้เลยครับนะครับสั่งพิมพ์ข้อมูลมันก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับแต่ถ้าทุกคนนะครับอยากใส่ชื่อ บริษัทห้างหุ้นส่วนหรืออะไรก็แล้วแต่ใส่ชื่อโครงการนะครับไม่มีปัญหาครับนะครับโปรแกรมของสมาคมทุกคนส่งออกเป็น Excel ได้ครับ นะครับส่งออกเป็น Excel ครับเสร็จแล้วไป ลองพรีวิวดูนะครับเนี่ยทุกคนไปเติมได้ นะครับไปเติมได้ครับทุกคนก็ไปเติมเอาเติมแถวเติมอะไรต่างๆเพราะมันเป็น Excel แล้วนะครับไปเติมได้แล้วสั่งพิมพ์เอา นะครับจัดความสวยงามเอาเองแต่เนี่ยคือลงตัวแล้วทุกอย่าง นะครับ ก็เนี่ยครับนะครับก็คือให้ดู นะครับให้ดูว่า อ๋อผม พอเป็น Excel ผมลืมว่าหน้าจอมันสวิตช์ไม่แน่ใจว่าสวิตช์ไปหรือเปล่านะครับ นะครับโปรแกรมของสมาคมนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับของสมาคมนะครับก็คือกรอกข้อมูลในช่องสีขาวกับร้อยละอย่างเดียวนะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับนะครับคือผมเนี่ยไม่ได้อยากให้ทุกคนเปรียบเทียบความช้าความเร็วความดีความไม่ดีอะไรต่างๆ นะครับเพราะว่าแนวทางของสมาคมนะครับเราเคยบอกแล้วว่า เราเน้นที่ความเข้าใจมากกว่าการใช้โปรแกรมนะครับเพราะว่าไม่ว่าทุกคนจะใช้ Excel ใช้โปรแกรมค่ายไหนของใคร เหมือนกันหมดเป็นแค่ตัวช่วยในการลดระยะเวลาจะมากจะน้อยแล้วแต่โปรแกรม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือความเข้าใจครับ ความเข้าใจในรายละเอียดของว124ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนการทำงานเรื่องการประเมินผลร้อยละ นะครับของแผนด้วย นะครับเรื่องของรายละเอียดเรื่องของการกำหนดคุณสมบัติผู้ยื่นข้อเสนอที่อยู่ในว124ที่ต้องไปใส่ใน TOR ด้วยเรื่องของการประเมินผลแล้วต้องบอกเลิกสัญญาด้วยเพราะฉะนั้นเหล่านี้ครับนะครับที่สมาคมเราเน้นนะครับเน้นเรื่องความเข้าใจมากกว่านะครับอย่างที่บอกครับโปรแกรมแบบนี้นะครับถ้าขายได้ไหมขายได้ นะครับเปิดเผยแพร่แล้วขายได้แต่ไม่ใช่แนวทางของสมาคมเพราะสมาคมเราไม่เน้นขายครับเราเน้นสร้างความเข้าใจเพราะฉะนั้นทุกคนที่ ไปอบรมโครงการเรื่องนี้กับของสมาคมเนี่ยนะครับเราก็จะมีโปรแกรมตัวนี้เอาไปให้ทุกคนได้ใช้ฟรี ฟรีนะครับกลับไปที่ทำงานทุกคนเอาไปลงเครื่องที่ทำงานเสร็จแล้วนะครับก็ลองใช้ดูมีปัญหาหรืออยากให้อัปเดตอะไรก็บอกมาได้ทั้งหมดครับนะครับก็เป็นแนวทางของสมาคมอย่างที่บอกนะครับว่าเราเน้นความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับเราจะเน้นความเข้าใจมากกว่าการใช้โปรแกรมนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ